สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน เราพบกันเป็นครั้งที่สองของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องหรมและครน ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกคุณครูผู้สอนครูปียนุชสายทอง เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือเรื่องจำนวนเฉพาะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายของจำนวนเฉพาะได้ สอง หาจำนวนเฉพาะของจำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยได้ สาม นำความรู้เกี่ยวกับจำนวนเฉพาะไปใช้แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ จำนวนเฉพาะ prime number คือจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งและมีตัวประกอบเพียงสองจำนวนคือหนึ่งและตัวมันเอง ตัวอย่างจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะคะที่บนจอนี้นักเรียนเห็นได้ว่าจำนวนเฉพาะของหนึ่งถึงสิบนั้นมีด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะคะคือเลขสองเลขสามเลขห้าและเลขเจ็ดเพราะว่าจำนวนเหล่านี้มีตัวประกอบเพียงแค่สองตัวคือหนึ่งและตัวมันเองวันนี้เรามาค้นหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยกันนะคะจากตารางร้อยเราจะเห็นได้ว่ามีจำนวนเฉพาะด้วยกันทั้งหมดยี่สิบห้าจำนวนเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละจำนวนนะคะอันแรกคือสอง สาม ห้าและเจ็ดต่อไปคือสิบเอ็ดนะคะสิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้าต่อไปยี่สิบสาม ยี่สิบเก้านะคะต่อไปสามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดต่อไปสี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ดต่อไปนะคะห้าสิบสาม ห้าสิบเก้าแถวต่อไปนะคะหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ดแถวนี้หมดแล้วนะคะแถวต่อไปเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้าต่อไปแปดสิบสาม แปดสิบเก้าและตัวสุดท้ายคือเก้าสิบเจ็ดนะคะต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเรื่องตัวประกอบเฉพาะนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายของตัวประกอบเฉพาะได้ สอง หาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนดให้ได้ สาม นำความรู้เกี่ยวกับตัวประกอบเฉพาะไปใช้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ตัวประกอบเฉพาะนะคะตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเราจะเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างการหาตัวประกอบเฉพาะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องหาตัวประกอบเหมือนที่เราเรียนในครั้งที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างตัวประกอบของจำนวน สิบสอง คือมีอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีหก และ สิบสอง นักเรียนก็มาดูว่าในจำนวนหกตัวนี้ตัวใดบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ตัวนั้นคือ เลข เลขอะไรคะ เลขสอง และเลขสาม เพราะฉะนั้น สอง และสาม นั้นเขาเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะ เวลานักเรียนหา นักเรียนจะต้องหาถึงสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกคือหาตัวประกอบให้ได้ทั้งหมดก่อน เสร็จแล้วเราก็มาหาว่าในตัวประกอบที่จำนวนนั้นน่ะ ตัวใดที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวอย่างที่สองนะคะ การหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนดให้คือ ยี่สิบ อันดับแรกเรามาหาก่อนนะคะว่าตัวประกอบของ ยี่สิบ นั้นคืออะไรบ้าง ตัวประกอบคืออะไรคะ ตัวประกอบคือจำนวนนับที่สามารถหาจำนวนนั้นได้ลงตัว อ่า มีอะไรบ้างคะ มาดูนะคะ มี หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ นักเรียนก็มาดูนะคะว่าจำนวนหกจำนวนนี้จำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะเราเรียนมาแล้วเมื่อกี้นี้นะคะว่า จำนวนนับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย มีจำนวนเฉพาะทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว อ้าว ลองคิดสิคะว่าตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบ มีอะไรบ้าง อ่า ได้ไหมคะ คำตอบคือ สอง และ ห้า นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ การหาตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบห้า สี่สิบห้า มีตัวประกอบอะไรบ้าง มี หนึ่ง สาม ห้า เก้า สิบห้า และ สี่สิบห้า เรามาดูต่อไปนะคะว่าตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบห้า มีด้วยกันกี่ตัว นะคะ หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่ง ไม่ใช่ เพราะหนึ่งมีตัวประกอบเพียงแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้น หนึ่ง ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อ้าว ต่อไปเฉลยคำตอบคือ สาม และ ห้า นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปการสอนจบแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง